สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ YouTube Channel นะครับ ชื่อช่อง My Vintage Diary นะครับ วันนี้เราก็จะมีสินค้ามานำเสนอนะครับ เป็นแท่นเลื่อยชัก HERO ขนาด 14 นิ้วนะครับ แท่นเลื่อยชัก HERO ขนาด 14 นิ้ว เดี๋ยวก่อนอื่นตามธรรมเนียม เดี๋ยวเราก็จะมาดูสินค้าโดยรอบกันก่อนนะครับ มาดูด้านหน้านะครับ แท่นเลื่อยชัก HERO เข้ามาสู่ด้านข้างอีกหนึ่งด้านนะครับ แล้วก็ ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง แล้วก็มาด้านข้าง ครบ1รอบพอดีแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เป็นแท่นเลื่อยชัก HERO ขนาด 14 นิ้ว สภาพผ่านการใช้งานแล้วนะครับ ตัวนี้ผมดูสภาพโดยรอบแล้วก็ตัวแท่นเลื่อยนี้ไม่มีการแตกหักชำรุดอะไรมาเลยนะครับ ก็ผ่านการใช้งานมาแล้วเป็นสภาพมือสองมีการทำสีมาจาก จาก ผู้ขายคนเดิมนะครับ คนเก่านะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวลงรายละเอียดกันเลยก็คือ ตัว ปากกานะครับ อยู่ในสภาพที่ผ่านการใช้งานแล้ว จะเห็นว่ามีรอยเชื่อมอยู่แต่รอยเชื่อมตัวนี้ไม่ได้เชื่อมจากการแตกหัก น่าจะเป็นการเชื่อมชิ้นงานแล้วตัวสแลก ไปติดกับตัวปากกา ตัวนี้สามารถเจียออกได้นะครับ ตัวนี้สามารถเจียออกได้ แล้วก็ตัวเกลียวดันก็ยังคงสมบูรณ์อยู่นะครับ ตัวนี้ผมทาจาระบีเอาไว้ เกลียวดันนะครับ ยังคงสมบูรณ์อยู่ ทาจาระบีเอาไว้ มือจับก็เป็นสภาพเดิมนะครับ ไม่ใช่เป็นสภาพใหม่ มือจับมือหมุนนะครับ เป็นสภาพเดิม ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นฐานนะครับ ไม่มีรอยแตกหักนะครับ ไม่มีรอยเชื่อมมานะครับ ตัวฐานนะครับ ขาล้อก็ยังเป็นโครงสร้างเดิมอยู่ ไปดูระบบไฮดรอลิกนะครับ ก็คือมีการทำสีมา ระบบไฮดรอลิกก็ยกเด้งนะครับไม่ ยังใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ ตัวซีลมีการเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ไปดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็คือในส่วนของเรื่องเฟืองชักนะครับ เฟืองชักยังคงคมอยู่นะครับ เฟืองชักยังคมอยู่ แล้วก็เฟืองสายพานนะครับ ไปดูเฟืองสายพานนะครับ ฟันยังเต็มยังคมอยู่เลยนะครับ โอเค ตัวนี้นะครับ มีหัวอาจาระบี หยอดน้ำมันจาระบีเรียบร้อย สติ๊กเกอร์แปะมาใหม่ ฝาครอบทำสีเรียบร้อยแล้ว มอเตอร์เป็นมอเตอร์ครึ่งแรงนะครับ มอเตอร์เป็นมอเตอร์ลูกใหญ่ครึ่งแรง สวิตช์มีมาให้นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าใช้งานเสร็จเรียบร้อยตัว เตะสวิตช์ก็จะมาปิดดับ เดี๋ยวเราจะมีการทดลองการทำงานของเครื่องให้ดูนะครับ ตัวนี้สภาพเดิมๆเลย สภาพเดิมๆสมบูรณ์นะครับ ไม่มีรอยแตกหัก ไม่มีรอยแตกร้าว ไม่มีรอยเชื่อมมานะครับ แต่ว่าผ่านการทำสีมาแล้วนะ จากเจ้าของคนเดิมนะครับ ตัวนี้สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ซื้อไปใช้งานได้เลย เดี๋ยวเราจะมาลองดูเครื่องกันนะครับผม ครับตอนนี้เราก็เสียบปลั๊กไฟเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ไฟบ้านนะครับ ไฟ AC 220 โวลต์ เสียบปลั๊กไฟบ้าน 220 โวลต์เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเปิดลองดูเครื่องกันเลยนะครับ แท่นเลื่อยชัก HERO ขนาด 14 นิ้วนะครับ สภาพสมบูรณ์นะครับ สภาพผ่านการใช้งานแล้ว ทำสีเรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนระบบไฮดรอลิกเรียบร้อยแล้ว มอเตอร์เป็นมอเตอร์ครึ่งแรงนะครับ ตัวนี้ก็ยังเด้งอยู่เลยนะครับ ก็คือตัวซีลมันใช้งานได้ปกตินะครับ เสียงเงียบเลยนะครับ เสียงเงียบเลย ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้ก็คือ นำมาเสนอขายไว้ใน YouTube Channel นะครับ ช่อง My Vintage Diary นะครับ ตัวนี้ก็คือราคา 11,500 บาท ราคา 11,500 บาท พร้อมจัดส่งทั่วประเทศไทยนะครับผม จัดส่งโดยพัสดุภัณฑ์ไทยขนส่งนะครับ ราคา 11,500 บาท เป็นแท่นเลื่อยชัก HERO ขนาด 14 นิ้วนะครับ สภาพผ่านการใช้งานแล้ว ทำสีเรียบร้อยแล้ว ระบบไฮดรอลิกใช้งานได้ มีสวิตช์ให้เรียบร้อยนะครับ มอเตอร์ครึ่งแรงนะครับ ไม่มีรอยแตกหักนะครับผม สามารถขอรูปดูได้นะครับ ก็สนใจก็ โทรศัพท์มาได้เบอร์ 0812898364 นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0812898364 นะครับ หรือว่าจะทักไลน์มาก็ได้โดยใช้เบอร์โทรศัพท์นี้นะครับ Facebook ผมก็จะเป็นFacebook ส่วนตัวก็คือไว้สำหรับขายของนะครับ ก็คือ ชื่อสถาพรโสภานะครับ ก็ขอเพื่อนมาดูได้ inbox มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดเป็นทางเพจนะครับ ก็จะเป็นเพจชื่อ Vintage Collection นะครับ ชื่อ Vintage Collection นะครับ ก็จะมีเป็นเพจที่นำเสนอสินค้าแนววินเทจนะครับ หรือว่าเครื่องมือช่างแนววินเทจนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นทาง YouTube Channel ก็คือช่องนี้นะครับ เป็นช่อง My Vintage Diary My Vintage Diary นะครับ ตัวนี้นะครับ ราคา 11,500 บาท พร้อมจัดส่งทั่วประเทศนะครับ ราคา 11,500 บาท พร้อมจัดส่งทั่วประเทศนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ เรามาดูอีกข้างหนึ่งนะครับ เป็นเลื่อยชักขนาด 14 นิ้วนะครับ เป็นเลื่อยชักขนาด 14 นิ้ว สภาพผ่านการใช้งานแล้ว ทำสีเรียบร้อยแล้ว มีการเปลี่ยนซีลนะครับ ระบบไฮดรอลิกใช้งานได้ปกติเลยนะครับ สวิตช์มอเตอร์ครบนะครับ ครบ สภาพคล้ายกับของใหม่เลย แต่ว่าตัวนี้จะไม่มีทุ่นมาให้นะ ไม่มีทุ่นที่ไว้ถ่วงมาให้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถดัดแปลงได้ครับ แต่ก็ ไม่จำเป็นครับ ก็สามารถตัดเหล็กได้ ตัดเหล็กเพลา2นิ้ว 3 นิ้วได้สบายๆเลยนะครับ มอเตอร์เป็นมอเตอร์ไฟบ้าน 220 โวลต์นะครับผม ก็ถ้าสนใจก็โทรมาถามก็ได้ครับ เดี๋ยวจะมีรายละเอียดไว้ในช่อง YouTube นะครับ จะมีรายละเอียดไว้นะครับ มอเตอร์เป็นมอเตอร์ไฟบ้านไฟ 220 โวลต์นะครับผม ก็สนใจก็สอบถามกันได้ตามเบอร์โทรศัพท์ตาม ไลน์ นะครับที่ให้เอาไว้นะครับ หรือว่าจะคอมเมนต์ไว้ในช่อง YouTube ก็ได้นะครับผมก็ถึงตรงนี้แล้วก็ ขอบคุณเพื่อนสมาชิกนะครับที่เข้ามาได้รับชมรับฟัง YouTube Channel ชื่อช่อง My Vintage Diary ของผมนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีสินค้าเครื่องมือช่างแนววินเทจมานำเสนอหรือนำมาโชว์อีกนะครับ ถ้าสนใจก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ